6,000 บาทค่ะ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครที่บอกว่าแพงนะคะกดเลื่อนผ่านไปได้เลยค่ะ 6,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นว่าคุ้มค่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะเริ่มต้นกันด้วยตั้งแต่กระจังหน้านะคะตาไฟตรงนี้นะคะเป็นตัวใหม่แล้วนะคะสวยมากๆตาใสปิ๊งปิ๊งปิ๊งแบบนี้นะคะ Toyota Altis มีอะไรคุ้มค่าต่อมาสำหรับคนที่ดูรถคันนี้นะคะยางค่ะ คันนี้ยางปี 2024 สัปดาห์ที่ 1 นะคะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะคันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนยางมานะคะยางกู๊ดเยียร์4เส้นแม็กคู่ตัวรถนะคะทนมากๆสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถพร้อมใช้งานร้านเรารถพร้อมส่งมอบนะคะคันนี้เป็นสีเงินค่ะขับแล้วเขาเรียกว่าอะไรมีเงินมีทองขับสีเงินก็มีเงินมีทองแต่บางท่านอาจจะเรียกสีบรอนซ์แต่ทางเราเรียกสีเงินค่ะลูกค้าใช้แล้วก็จะได้มีเงินมีทองนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะว่าช่องเก็บสัมภาระของคันนี้อันติสปี 2024 เครื่อง 1.8 ตัวรองท็อปคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะนี่น็อตฝาท้ายนะคะ ออกมาจากโรงงานแบบไหนตอนนี้อยู่แบบนั้นเลยค่ะแค่เปลี่ยนสถานที่จอดรถเท่านั้นนะคะรอลูกค้าคนใหม่มารับกลับบ้านเลยนะคะคันนี้นี่ยางอะไหล่นะคะเป็นของที่แถมมาจาก โชว์รูมเลยนะคะยังไม่ได้สัมผัสกับพื้นดินเลยยางอะไหล่เดิมๆนะคะแม่แรงเครื่องมือมีครบนะคะดูด้านซ้ายด้านขวาหลุมยางอะไหล่เดิมๆมากนะคะแม้แต่รอยกาวก็รอยกาวเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่หารถนะคะรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะถ้าใครไม่ทันคันนี้ถือว่าพลาดมากๆนะคะทันก่อนสงกรานต์ถ้าลูกค้าหาอยู่นะคะเราขายเพียงแค่ 339,000 บาทเท่านั้นราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะใน นี่เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันนิดนึงนะคะว่า Toyota Altis 1.8 คันนี้นะคะห้องเครื่องเขาเป็นแบบไหนนะคะนี่เป็นยังไง เผยโฉมกันหน่อยค่ะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่ทักอยู่นะคะคุณไม่พลาดแน่นอนนะคะร้านเรามีสปารถให้แล้วทั้งคันมูลค่ามากกว่า 5,000 บาทเนาะนี่ น็อตนะคะน็อตฝากระโปรงครบๆไม่มีขยับค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ จะส่องดูจะส่องแค่ไหนหรือจะเตรียมอุปกรณ์มานะคะรถเราใหม่มากๆนี่เป็นไงคะซ้ายขวานะคะเป๊ะๆเดิมๆแบบไหนนะคะออกมาจากโรงงานแบบไหนตอนนี้เหมือนนั่งอยู่ในโรงงานเลยนะคะสติกเกอร์มอก.ยังมีครบนะคะสติกเกอร์ตัวนี้ปกติถ้าฝากระโปรงมันไม่เดิมเนี่ยไม่มีแล้ว เนาะอันนี้เดิมๆคือไม่รู้จะบอกยังไงว่ามันเดิมแบบไหนแต่มันเดิมมากๆนะคะออกจากโชว์รูมออกจากโรงงานแบบไหนคันนี้ก็แบบนั้นเลยรถมือสองสภาพป้ายแดงนะคะต้องแวะมาที่ต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์เลยนะคะเห็นไหมคะเอานิ้วลูบๆแม้แต่คลิปทุกตัวก็ยังอยู่ครบรอย mark รอย arc จากการรอย mark จากที่QC ที่โรงงานเช็คก็ยังอยู่ครบนะคะก่อนรับรถเรามีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแถมให้ฟรี10,000 กิโลนะคะน้ำมันเราก็จะอยู่ในเกรดวาโลลีนนะคะนี่ ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคุยเดินให้มันรอบรถตรงไหนที่มันมีที่ติบอกมาเลยนะคะภายในเบาะเป็นเบาะหนังนะคะเดี๋ยวภายในเป็นเบาะผ้าค่ะสีครีมนะคะกลิ่นจะบอกว่าถ้าลูกค้าได้กลิ่นเนี่ยคันนี้ยังเป็นกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทค่ะเกียร์ออโต้เนาะสปามาให้แล้วทั้งคันนะคะปรับเบาะกันนิดนึงรถเราดูได้ลองได้ลองขับได้นะคะแอร์เย็นมากๆคันนี้เนาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะเห็นไหมคะปุ่มปรับแอร์ปรับแอร์ปรับพัดลมอะไรให้เรียบร้อยเลยเนาะที่หนึ่งของ Toyota อีกอย่างหนึ่งของรถเก๋งนะคะก็คือความเย็นของแอร์ เข้านั่งปุ๊บปรับปั๊บเย็นปั๊บเลยค่ะถ้าคันไหนเย็นช้านี่ของปลอมและเนาะนี่ดูความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรความสมบูรณ์ของเบาะค่ะมือจับเด้งๆไม่มีตรงไหนแทบจะเป็นริ้วรอยที่รู้ว่าชำรุดเลยไม่มีเลยตรงนี้เป็นตัวตั้งนาฬิกานะคะแล้วก็ด้านซ้ายเป็นไว้ควบคุมปุ่ม Entertain ค่ะจะเร่งเสียงจะเลื่อนผ่านจะปรับเป็น CD จะดูเป็นฟังเป็นวิทยุนะคะได้หมดกระจกนะคะเดิมๆเลยแต่งหน้าสวยๆเลื่อนได้พร้อมใช้งานนะคะที่เก็บของด้านซ้ายเนาะก็มีให้เก็บของกระจุกกระจิกสำหรับคุณผู้หญิงนะคะนี่คุณผู้ชายก็ใช้เท้าแขนไปเท่ๆส่วนช่องวางแก้วนะคะ เยอะมากๆเนาะด้านกลาง2แก้วซ้ายอีก1ขวาอีก1ด้านหลังก็มีนะคะนี่ เห็นไหมคะ ทีมงานเราพร้อมกับส่องให้ดูส่องแสงแรงพอๆกับแสงแดดคันนี้นะใครพลาดนะคะบอกเลยว่าพลาดพลาดพลาดมากๆอย่าพลาดเลยนะคะผ่อนได้แค่ 6,000 บาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนราคาแค่ 339,000 บาทสำหรับลูกค้าที่สนใจจะมาที่ร้านนะคะเดี๋ยวเราไปลองรถกันนิดนึงให้รู้ว่าเครื่อง 1.8 แบบนี้มันดียังไงเนาะ สำหรับลูกค้าที่จะมาที่ร้านนะคะแล้วมาจากกรุงเทพนะคะถ้ามาทาง มอเตอร์เวย์นะคะเดี๋ยวขอลงก่อนขอค่อยๆลงก่อนนิดนึงมันเป็นเนินค่ะ บอกแล้วสีเงินคนขับรถสีเงินก็เหมือนมีเงินมีทองอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลานะคะใช้แล้วเฮงๆร่ำๆรวยๆก็ต้องมาซื้อรถที่ร้านต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์เลยจ้า ของเราแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนด้วยนะถ้าน้ำมันหมดรถสตาร์ทไม่ติดแบตหมดยางแตกต้องการรถสไลด์โทรหา call center เราได้เลยนะคะดูแลครบ1ปีล้นๆไปเลยนี่ความกว้างของคนข้างๆคนขับนะคะกว้างมากๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทัศนวิสัยของการขับดีมาก ถ้าว่าดีมากเดี๋ยวจะ ว่าชมเนาะแต่ว่ามันดีจริงๆก็เลยต้องเล่าให้ฟังเอาเป็นว่าเรามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่า อันติดคันนี้เนาะได้ในความกว้างนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่อง 1,800 ก็เลยทำให้เราขับง่ายนะคะนี่เส้นทางถ้าลูกค้าที่ลงมาจากมอเตอร์เวย์แล้วนะคะช่องทางแหลมฉบังขับมาประมาณสัก1 กิโลจะเจอสี่แยกให้เลี้ยวขวาเนาะแล้วก็จะเจอปั๊มน้ำมันปตท.ขวามือ ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ซ้ายมือขับไปอีกสัก800 เมตรเนี่ยก็จะเจอเต็นท์แล้วนะคะนี่ อันนี้โค้งให้ดูจริงๆแล้วอยากจะดิฟให้ดูสักแต่ก็กลัวพนักงานปั๊มน้ำมันตกใจค่ะนิ่มมากนะ คือตกหลุมยังแทบไม่รู้เลยว่าเราตกหลุมอ่ะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ช่วงล่างดีมากสำหรับเพื่อนๆที่หาอยู่ 339,000 นะคะถ้าดูเรื่องความคุ้มค่าค่างวดคุ้มมากๆหยอดกระปุกวันละ200คุณได้ขับรถระดับนี้แล้วก่อนหน้านี้นะคะค่าตัวเกือบล้านเราจัดมาให้คุณในราคาเหลือเพียงแค่ 339,000 บาทนะคะฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบเราแถมให้นะคะประกันเราก็แถมให้ได้สำหรับลูกค้านะคะ นี่แล้วก็ขับตรงมาเลยนะคะบอกเลยว่าสำหรับใครที่สนใจนะคะพนักงานบริษัทสลิปเงินเดือนทักมา พาสำหรับพนักงานที่รับเงินเดือนเป็นเงินสดใบรับรองเงินเดือนไม่มีประกันสังคมมีเครดิตผ่อนมาแล้ว1 ปีทักมาเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้านะคะขอให้ไม่ติดแบ็คลิสต์มีประวัติการผ่อนมาแล้ว1 ปีทักมาหรือวินมอเตอร์ไซค์นะคะถามว่าออกรถได้ไหมออกได้ไหมถ้าคุณมีบัตรที่เป็นใบอนุญาตขับรถสาธารณะที่อยู่ข้างหลังสีชมพูอะค่ะแล้วก็ผ่อนมอเตอร์ไซค์ที่คุณขับมาแล้วเนี่ยสักประมาณ13 เดือนทักมาเลย ออกได้แน่นอนคนค้ำไม่ต้องพกมานะเสียเวลาเงินจองก็ไม่ต้องเอามาค่ะเปลืองค่าใช้จ่าย เอาใจอย่างเดียว นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะมาแล้วอากาศร้อนแบบนี้ขี่ตามรถอะไรเย็นที่สุดก็ต้องขี่ตามรถขายไอติมนี่แหละค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะทักมาเนาะฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนนะคะแถมทุกอย่างให้แบบว่าพึงพอใจกันแน่นอนตอนนี้ยังทันนะคะเห็นไหมคะรถซ้ายมือเป็นรถสวยๆอะค่ะที่รถเยอะๆนั่นนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะเจอต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์แน่นอนนะคะหาเราเจอทุกเส้นทางค่ะไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าแอปเขียวนะคะหรือว่าจะเป็น TT นะคะคุณพิมพ์หาต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์คุณเจอแน่นอนนะคะมาหาเซลล์พี่ปลาได้เลยนะคะพร้อมบริการลูกค้าทุกคนที่สนใจออกรถที่เต็นท์ต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันเดียวอนุมัติก็มีแล้วทำได้จริงทำได้แล้วนะคะนี่เป็นยังไงล่ะแค่นั่งคันนี้นะคะลืมไปเลยว่าอากาศร้อนเป็นยังไง เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บจอดกันนิดนึงใช้งานง่ายๆค่ะเกียร์ออโต้พวงมาลัยนะคะหมุน นี่ ใช้งานได้ง่ายสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายค่ะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตเนาะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับก่อนที่จะดับเครื่องนะคะ ก็ปิดพัดลมปิดแอร์น้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ นี่สำหรับใครที่หาอยู่เนาะคันนี้ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาท อย่าพลาด อย่าพลาดนะคะ ทักมาได้เลย 095-225-0462 เซลล์พี่ปลานะคะ พร้อมบริการนะคะ คุ้มมากๆ ผ่อน 6,000 ผ่อน 6,000 เท่านั้น ย้ำ สวัสดีค่ะ